สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อ่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ วันนี้ อ่ะ หลับนะครับเหมือนเดิมนะครับ เช่นเดิมนะครับ <laughs> ว่าตอนเย็นเป็นรปภนะครับ กลางวันก็มาหลับเหมือนเดิมนะครับ ผมแม่ค้าของเรานะครับ <laughs> เมื่อวานก็ หลับเลยนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็ ผลไม้ยังไม่ได้เลยหลับก่อนแล้ว แม่ค้าของเรานะครับ ผม วันนี้นะครับก็ เพิ่งมานะครับ จากรับ หญ้านะครับ มาให้กับ แม่หญิงกับคุณป้าส้มโอนะครับ รับมาแล้วนะครับ ผมวันนี้ ตอนนี้ก็ เลยมา ถ่ายคลิปนะครับ น้องปันฟันนะครับนี่หลับ โอ้ดูได้มีหมอนข้างนะครับ แล้วก็หมอนอีกใบหนึ่งนะครับ เอามาเล่นเล่นไปเล่นมาหลับเฉยนะครับ แม่ควานบอกว่าให้ เล่นไปเล่นมาหลับเฉยนะครับ เมื่อคะเมื่อวานนะครับ น่าจะเหนื่อยน่าจะเพลียนะครับ ก็หลับก่อนเลยนะครับ ผมก็รอไม่ได้นะครับ <laughs> ผลไม้ <laughs> เหลือเหลือไม่เยอะนะครับ ผลไม้เมื่อวานนะครับ แต่น้องหลับไปก่อนก็เลยปิดก่อนนะครับ ผมเนาะ ก็เราหาทุนนะครับ ผมที่จะซื้อพันหญ้านะครับไว้ ไว้ปลูกให้น้องทั้งสามเชือกนะครับ ผมก็เป็นที่หลักของพ่อควานด้วยนะครับ เป็น ที่อยู่หกไร่นะครับ ผม ก็ยังไม่มีที่หลักเนาะนะครับ เราเพิ่งมี หกไร่นะครับ เราจะได้หาคะแนนเล็ก เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อจะซื้อพันหญ้านะครับ มาปลูก ตอนเดือนพฤษภาเนาะนะครับ ไว้เก็บไว้ให้น้องได้ทานนะครับ ผมทั้งสามเชือกนะครับ นี่ก็หลับนะครับ นายพรานบอกว่าหลับ สองครั้งนี้นะครับตอนเช้าก็หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็กินนมนะครับ อ่ากินนมเสร็จแล้วก็ มานอนต่อนี่นะครับ ให้ให้หมอนข้างอ่า หมอนข้าง เล่นไปเล่นมาก็ มาหลับตรงนี้เลยนะครับ อ่าส่วนฟุตบอลของน้องก็ เป็น มีแต่บอลนะครับลมไม่มีนะครับเพราะว่าหัวจุก <laughs> ออกหมดแล้วนะครับผม มาด้วยนะครับ ก็เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับผมอยู่เหลืออยู่ลูกหนึ่งนะครับอ่าทั้งหมดสามใบนะครับสามลูกนะครับก็ หัวจุก หายนะครับอีกลูกหนึ่งก็แตกนะครับ ก็เหลือแค่ลูกเดียวนะครับอ่าม้าของน้องก็ หัวจุกก็หาย <laughs> เล่นไปเล่นมาหายนะครับ อ่าในที่หนึ่งไร่นะครับเป็นช้างตกงานของคุณป้าส้มโอนะครับพ่อควานก็ได้ปลูกเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วก็ต่อไปก็มุ่งอยู่ที่หกไร่นะครับว่า อ่าเราจะลงงานเดือนพฤษภานะครับดำเนินงานนะครับ วันนี้ก็มาดูปางฝันหลับก่อนนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมเป็นช่องเล็กๆนะครับ อ่าเป็นช่องของปานขวัญแฟมิลี่เนาะนะครับตอนนี้ก็หกเดือนแล้วนะครับ อ่าวันที่สิบสามนี้เดือนพฤษภาก็ เจ็ดเดือนนะครับ เด็กเจ็ดเดือนนะครับผม <laughs> อ่าเดินเมื่อวานก็บอกว่าเด็กหนึ่งขวบแล้วนะครับผมไม่เจ็ดเดือนนะครับยังไม่ถึงเจ็ดเดือนเลยนะครับผม เพราะว่าน้องโตเร็วนะครับเหมือนพ่อของเขานะครับ เหมือนพ่อโจ้นะครับ วันนี้ขอรับก่อนนะครับผมก็ อ่าพ่อควานอยากจะขอ อ่าสักสามตัวนะครับ <laughs> ขอกับน้องปานฝันนะครับนี่ไม่รู้ได้หรือเปล่าเลยเนาะนี่ครับผม ตอน ตอนกลางคืนน่าจะเป็นยามนะครับ เป็นรปภนะครับผม ฝันฝันหลับแบบสบายเลยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ส่วนแม่หญิงก็ทานอย่างเดียวนะครับผมกินอย่างเดียวนะครับ กินอย่างเดียวครับแม่หญิงของเรานะครับเรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับแม่หญิงของเรา นี่นะครับ บรรยากาศของ บ้านน้องปานฝันนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ อันนี้หลับตรงทรายนะครับผมนะครับ <laughs> หลับตรงทรายแบบสบายเลย มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับนู่น สามสี่ตัว โอ้ กินน่าอร่อยนะครับแม่หญิงเนี่ย ส่วนป้าส้มโอก็โซ่ขาดนะครับเมื่อวานดีนะครับยังมา อ่ากินไม้ไผ่ตรง ที่ของพ่อควานเองนะครับ <laughs> ที่ของเจ้าของเนาะ <laughs> ก็ยังดีนะครับก็ยังมีคนเห็นนะครับ พอดีมีคนทำงานอยู่ตรงที่ ส่วนของพ่อควานนะครับพ่อควานได้ให้ตัด ไม้นะครับผมตัดไม้นะครับไว้ ทำรั้วนะครับทำรั้วนะครับตรงที่จะปลูก หญ้านะครับให้เขาตัดให้นะครับ ตัดในสวนนะครับผมแต่เอามาทำเป็นรั้วนะครับ ตัดในสวนนะครับ พอดีเขายังเห็นนะครับว่าเป็นช้างเรานะครับ <laughs> เอาลงมาตามนะครับให้ไปพ่อควานไปผูก ก็เลยผูกไว้ตรงนั้นเลยนะกินไม้ไผ่แล้วก็ตัด หญ้าให้กินตรงนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่ายังโชคดีนะครับยังไม่ไปไม่ไม่ยังไม่ไปไกลนะครับ <laughs> ว่าติดโซ่มาด้วยนะครับ ส่วนปานฝันก็ไปเล่นมามาครับผมเมื่อวานไปเที่ยวนะครับบ้านของน้ำเพชรมงคลนะครับเนาะ ไปรับพี่ยอดกลับบ้านด้วยนะครับ หลังมาจากนั้นก็ขายผลไม้ยังไม่ถึงสิบตะกร้าเลยหลับแล้วนะครับผมเมื่อวาน <laughs> เออ ขายยังไม่หมดก็หลับพอฝันก็ปิด ปิดเลยนะครับ ให้น้องได้หลับ อ่ะคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปันฝันนะครับ วันนี้ก็ขอหลับก่อนนะครับผม <laughs> ก็เอาสามตัวให้พ่อควานก่อนนะครับ <laughs> ก็ให้เอาสามตัวให้แม่แม่ เอฟ ซี ก่อนเด้อนะครับปานฝันบอกว่า เดี๋ยวจะจัดให้นะครับ <laughs> หลับแบบสบายเลยนะครับเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพ่อควานจะขอ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องปันฝันด้วยนะครับผมเนาะ สวัสดีครับ